ผู้นำทางเก็บเห็ดของเรานะคะ ว้าย แมง กินแตงโมพร้อม หวานบ่ลูก คาโยมาโผล่ตรงนี้ โอ้ย นี่กำลังสวยๆเลยค่ะ สวยมากเห็นไหม นี่ หนอนก็กิน ปิดไว้เด้อค่ะ ปิดไว้มันเกิดใหม่ มึงห้อยพี่เล็กเพิ่นมาตัดพี่น้อง <laughs> มาบ่ทัน ค่ะ คาโยแฮน ทาก ข่อยขอเจ้าสักทาก คุณทากขา ขอเห็ดซะ พอได้ค่ะพี่น้อง พอได้อยู่ ขาหนึ่ง ค่ะ นี่คือหยัง อันนี้ไม่ใช่คาโยแฮนค่ะ เป็นเห็ดผึ้งมันแก่ ไม่เอานะคะ เบิ่งรอยเขาตัดเห็ดค่ะพี่น้อง หมู่ข่อยละ มานำกันละ <laughs> ย่างตามขี้เก่าเขา มีปลาเห็ดข่อยด้วยเนี่ย ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ มันก็หลบตาเขาได้อยู่ด้วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ เพิ่นเห็นบ่นั่น เพิ่นไปสองดอก นี่เพื่อนกัน เพื่อนกันจนวันตาย อันนี้เห็ดพิษค่ะพี่น้อง สาบลาบอยู่ เปิด โคตรคาโยแฮนเด้อค่ะเด้อเนี่ย ป๊าด น้องเพิ่นได้คาโยแฮน ดอกบักใหญ่ นี่ล่ะ
น้องไม่เก็บดอกใหญ่ น้องเก็บ
คาโยน้อย ได้อยู่นะ ตะมุตะมิ อุ้ย ถากตัวบักใหญ่มันเตละ พอได้อยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ กำลังตะมุตะมิเนี่ย นี่กำลังตะมุตะมิเลย นี่ พอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง กำลังงามเลยเห็นปะ หลงก็หลงคักหลงแน่ได้อยู่เด้อค่ะ สิ โอ้ย พี่น้อง พี่นะ พี่นะ อย่างงามเลย มันหลบตาเขานะ ถ้าเกิดบ่หลบตาเขาข่อยคือสิบ่ได้กินเนาะนี่ เน่า นี่ ตะมุตะมิพี่น้อง มันหลบอยู่ในหญ้านี่เห็นไหม ขาขาวจั๊วะ ปิดไว้นำเด้อ แย่งน้องนุ้ย น้องนุ้ยบ่เอาดอกสิมันบาน โอ้ย เห็ดแฝด
เอาเก็บ น้องนุ้ยชอบละอ่อนละอ่อน
เออ น้องนุ้ยชอบอ่อนๆ จังซี่ โยนให้พี่ป๋าเบิด กินได้เบิดละนุ้ยเอามาโลด
มันก็ไปอบ
ค่ะ ได้อีกดอกค่ะ โพจงโล่งเลยตรงนี้ แหละ เออ ได้อยู่นี่ พอได้กิน เจอแล้วค่ะ โยแฮนสามดอกค่ะ เรียงกันสาบหลากอยู่เห็นปะ มันหลบตาเขาพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ปิดไว้ สี่ แล้วก็ห้า ห้า แล้วก็ปิดไว้ <laughs> ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง สิบอกว่าเขาตัดต้นไม้พี่น้อง เดี๋ยวนี้หาเห็ดบ่สะดวกเลยค่ะ เบิ่งติล่ะ ตะกี้เห็ดข่อยมันก็เกิดนำพวกนี้ล่ะ เพิ่นตัดต้นไม้แหม โอ้ย ป๊าด บ่ได้น้อยๆ เด้เนี่ยนะ ได้บักอย่างหลาย
มันไม่ใช่เห็ดเหรอ
ได้อยู่หม้อแกงหนึ่งค่ะ นี่เดี๋ยวไปล้างน้ำ ได้น้อยกว่ามื้อวานอยู่ เพราะว่าเก็บตามหลังเขานะ มาสายโพด
ไป โอ้โห
เข้าป่าย่างไป ขากลับแบกลูก
เออ
โอ้ย
เออ เป็นไง เป็นไง
เข้าหน้าบ่เอามันมาแล้วเด้อ
หนักเห็ดหรือหนักลูก เห็ดดอกเบิ่มเลย ใครอยากไปเก็บเห็ดเก็บนะ ฮะ ดอกเบิ่มเลย
ได้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้อง เห็ดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ โอ้ย หลายแท้ เห็ดแก่ก็เอาเด้ เห็ดแก่สิมาเฮ็ดอัน อันสิบอกว่าเขาให้แต่ดอกแก่ๆ <laughs> บ่เป็นหยังเห็ดแก่เดี๋ยวข่อยสิมาอบ อบไฟ 150 แล้วเก็บไว้ในช่องฟรีซเอาไว้มาเฮ็ดผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดวิธีถนอมเห็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะที่ได้มาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ล่ะ หลายบ่พี่น้อง มีฮอดหนอน โอ้ย คักแท้ ค่ะ ได้เห็ดมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดวิธีถนอมเห็ดอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็มาล้างก่อนค่ะ นี่ค่ะ ทั้งเบิดที่ล้างได้เนาะ อันมันแก่ แก่บ่ธรรมดาพี่น้อง มันแก่แล้วมันฝ่อน้ำซี้นะ ฝนมันตก มันก็เลยฝ่อ มันก็เลยเฮ็ดบ่แซ่บ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดอันอบเนาะบัดนี้ ส่ำนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ เปิดไฟ 150 เนาะ แล้วก็อบไปจักอัน เครื่องหยังล่ะ อบไปอันครึ่งชั่วโมงค่ะ ได้สามถาด เฮ็ดจังซี่เนาะ ได้สามถาดแล้วก็อบไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ตามนี้ค่ะ ไฟ 150 ค่ะ อบครึ่งชั่วโมงเด้อ โอ้ สิบอกว่ากินเห็ดเต็มบ้านเลยพี่น้อง นี่อบไว้จังซี่แล้วแม่นบ่ แล้วก็จะมาใส่ตู้แข็งเนาะ เอาไว้ผัดกะเพราว่าซั่น ตามนี้นะคะ แล้วก็มีอีกสามถาดเนี่ย เห็นบ่ น้ำเห็ดมันสิออก น้ำเห็ดมันสิออก มันก็สิแห้งๆ สิเนาะ แล้วเราก็เก็บไว้ใส่ตู้แข็ง เออ แบบนี้ดีกว่า มันจั่งบ่เต็มตู้เย็นเนาะ เห็นบ่ น้ำเห็ดออกเนี่ย แล้วก็เอามาผัดกะเพราเด้อบัดนี้ อุ้ย แซ่บพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเฮ็ดกินดอก เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดให้กินเบิ่งเด้อ รู้แล้วเมนูวันต่อไป เดี๋ยวสิเฮ็ดผัดกะเพราเห็ดให้กินนะคะ ให้เบิ่งนำพร้อม นี่เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ พอเสร็จแล้วเอามาอบ ได้อยู่สองถุงพี่น้อง ได้อยู่สองถุง เป็น เดี๋ยวสิไว้ผัดกะเพรา เดี๋ยวสิลองผัดกะเพราให้คุณสากินเบิ่งเด้อ ถ้าเกิดแซ่บข้อยสิเฮ็ดจั่งซี้ไปเมืองไทยให้อีพ่อข้อยกินนำเด้อค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดก็จบส่ำนี้ละเด้อ เก็บเรื่อยๆ เก็บมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ วางใดนี่ป่าของข่อย นั่นล่ะ ป่าสวนสนเนาะ จะได้ก็ฝากคลิปแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไปค่ะ ไป ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ร่ำรวยมั่งมีศรีสุขทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ไฮไฮ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.